อ่าหอมหอมเด้อพี่น้องหอมหอมอยู่นะคือเก่าเด้อหมักเครื่องครับไม่ว่าจะย่างหมูครับห่อนๆมีแห้ง อันนี้ลาบหมูครับ เตรียมเครื่องไว้พร้อมอันนี้ผัดหมูครับพี่น้องอยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้อง อันนี้ต้มหมูครับต้มหมูครับห่อนๆเด้อมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อ
เอาขนม
สุกแล้วสุกแล้วหอมหอมเด้อพี่น้องเด้อหอมหอมเด้อ เป็นตาแสบเด้อพี่น้องเด้อหอมหอมอยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้องเออหอมคักพี่น้อง เออเห็นบ่พี่น้องเออ บรรยากาศดีครับอยู่นาคือเก่าพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เออ
ไปกับคุณตา
เป็นตาแสบเด้อพี่น้องอยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้อง
ออกจากเสาเอกแล้วผม
เดี๋ยวสิผัดหมูน้ำลาบหมูเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ย่างหมูครับพี่น้องอยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้องหอมๆเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีเด้อครับพี่น้องฝนตกครับ ฝนตกบรรยากาศดีครับอยู่นาคือเก่าพี่น้องหอมๆเด้อพี่น้อง หอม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  เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยหอมหอมเด้อเออหมักหมูหอมหอม นี่ลาบหมูเห็นบ่เห็นตับบ่เห็นตับบ่เออแปะแปะแปะอ่าเออมีแห้งเด้อพี่น้องอยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้องหอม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 อยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้อง เออฝนตกบรรยากาศดีครับ
โอ้ตะพัก
อันนี้อันนี้แซ่บคักเด้อพี่น้องแซ่บอีหลีเด้อครับ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้อง
เอ็งเอ็ง
รสชาติแบบโอ้โห
เรียนทางนี้เนาะ
เออ
ไอ้นั่นเนาะ
แซ่บคักพี่น้องเออหอมหอมเด้อพี่น้องหอมหอม
ย้ายย้ายไปอยู่ตรง
อยู่นาคือเก่าครับอยู่นาคือเก่าพี่น้อง ฝนตกบรรยากาศดี โอ้โห เราขาวสักขวดสองขวดเนาะพี่น้องเนาะอยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้อง หอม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 